ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมชักเกอร์เกมเมอร์นะครับ และวันนี้ผมจะมาทำ ซีซั่นใหม่นะครับ ชื่อว่า Survival Season นะครับ โอ้โห เต็มตีนเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมจะมาทำอะไรวะ ขอโชว์บ้านแป๊บ แต่เคียว อุ้ย EXP มาจากไหนเยอะแยะ นี่ก็ EXP Farm EXP Farm ใช่ นี่คือ EXP Farm Arm นะครับ แล้ววาย และตอนนี้มันก็มาจากไหนเยอะแยะ อุ้ย Enderman Enderman มาหลบฝนในนี้ทำไม มาหลบฝนในนี้ทำไม แล้วก็ผมก็เอาชีวิตมาเสี่ยงกับ Survival นี้นะครับ ไม่มีมอดนะครับ ย้ำไม่มีมอดอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีมอด ผมเล่นใน 1.8 นะครับ ว้าย <gasps> มันของแรตำนาน มันไม่แรในตำนานตั้งไหน เดี๋ยวนะ ออกไปดิ ออกดีใจด้วยเร็วๆที ที่คุณสังเกตนะครับว่าทำไมผมวิ่งบนน้ำเรเอว อุ้ยอุ้ยทำไมเจอดันเจียนเยอะจังวันนี้ สุ่มเวเจอร์มาสักตัวเลย อีกแล้วเหรอ มาเข้าไป คิวนี่ ได้เวลาแล้ว ที่เหลือแค่ flint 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 กับ steel flint กับเหล็ก เหล็กไปแล้วหนึ่งอัน กับ steel ก็ได้นี่ โอเคครับ เราจะไปเนเธอร์กันแล้ว เตรียมตัวให้ดี ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะ ตรงไหน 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 ตรงนี้ละกันนะครับ ตึบตึบ ตึบตึบ ทุบ torch วางวาง ทุบ torch วางวาง วาง ตึบตึบ ก็ได้ประตูเนเธอร์เรียบร้อย เราจะเข้าไปกัน